ไม่เกี่ยวหรอกมันไม่เกี่ยวที่แก๊งนั้นหรอก ทำอะไรนะขออีกทีดิ <laughs> ขออีกทีดิ
ไม่มีไม่มี
โอเค the fucking defense motherfucker come on
Trust, trust.
ใช่อ่ะ
อืม ซาเรียไง
I just want to prove
ตกลงมันอ่านว่าซายานะเว้ย
มันก็ต้องอ่านว่าซาย่าอยู่แล้ว
ตามวิกิพีเดียไง
แต่มันก็ควบคำมึงไม่เข้าใจคำว่าซาเรียเหรอ
Show them what you can do.
เออ
มันซาเรียเข้าใจปะมันก็ต้องซาเรีย
รู้จัก รู้จักแต่บูมบาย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 าบูมบายา
ร้องเพลงทไว้ไม่ได้นะ
อะไรนะ
<laughs>
<laughs>
อะไรนะสดังจะนะ
Maximum power!
เกนจิคว้ามือ นั่น
อืม
ชิด ไอ้เหี้ยฮะ
โอเค
ซอมบราในพอยต์หนานี่เอาแล้วเน็ตทรูไม่ดีนะฮะ
จบครับ
ต้องบอกได้เลยว่า ทางสตรีมเมอร์เองก็เป็นเน็ตทรูนะครับคุณครามเลิฟ
เรียบร้อย
ใครเป็นเน็ตทรู
สตรีมเมอร์ไง
นะ
Shit ตอนนี้ต่อให้ก่อนแล้วกัน
ไม่เอาละ skin
ออกเลยก็ได้นะให้ต่อเนี่ย
<laughs>
กูไม่เอาละ skin
ทำไมเอาแล้ว skin แล้วล่ะก็
ออกไปวิ่งปัตตะปัจจุตาปัตตะปัจจุตา
<laughs> เปลี่ยนอารมณ์ไงเปลี่ยนอารมณ์ คิมิไลอุอา ดี บี ซี อา do not
ใช่ที่ไหนอ่ะ
no goodbye baby goodbye ไง you know
ได้ข่าวว่าเจชแนลเปิดบ่อย
ทุกวันนะรู้สึกช่วงนี้
แล้วบอกว่าถ้าหายไปหรือว่าถามแล้วไม่ตอบนี่ก็คือนะครับผม
<laughs> ก็คือหมุนอยู่นั่นเองฮะ
เน่านั่นเอง
Shit someone behind me
ไงชาร์จอยู่พุ่งไปไหนไม่รู้เลย
เอออะไร
เปอร์
โอ
เอาเอา support ได้ไหม
อยู่ข้างหลัง
้
support ได้ไหม
ไปตีหัวแม่มึง
อุ๊ย
อ้วนอ้วนอยู่ที่รถใครไอ้นั่นใครแม็กคีอ่ะ
เบอร์ เบอร์นัวบร้องอยู่ข้างหลังเบอร์นัวบร้อง
กูฆ่ามันได้กูฆ่ามันได้
ริปเปอร์มีอันตีนะ
Such potential.
ยังอุตส่าห์โดน ซอมซอม
ไปเอามันดิ เออละลายมัน The Dragon มีคำมีช่วยอะไรในการละลายครั้งนี้วะ
ให้นั่นล่วงมาแล้ว
เช็คผีชีพก่อน
ปะโต๊ะปะขี้อยู่เพียวในเกมดูด้วยนะตอนนี้เพียวในเกมกู
อยากรู้ว่า <laughs> The Dragon มีคำมีมันช่วยอะไรกันในการละลายครั้งนี้
<laughs>
<laughs>
ตาต่อไปน่าจะเจอ อี เอ็ม พี นะครับผม
ก็ The Dragon Becomes Me ไง
เขาละลายถังแก๊สอยู่ แต่ฮาร์ดข้างบนเนี่ยเห็นปะ
<laughs> แม่งริวแล้วแม่งก็โดนฉุดงักเลย น่าสงสารเขานะเครป
ไปหาจะตายแล้วเอ้ยช่วยหน่อยยิงให้หน่อยอืม เออ ยิงให้สักนิดนึงว่าไม่ตายแล้ว
<laughs>
ในระหว่างที่มันลากกูเนี่ยมันก็ต้องยิงมันไป
มันไม่มีใครเห็นนะเด็
<laughs> ตัวอย่างควายอะนะไม่มีใครเห็นอีกหรอ
เออ คิมิละอุอ่า
ลายลายหรือเปล่า บโนบล็อง
ไม่มีจ้า
ข้างบนมีใครอะ
เบอร์โนบลองยังไงวะโบอิง มันพุ่งใส่ป้อมกูบ้าไปแล้วไอ้เวล
เดือด
สี่นาทีครับใจเย็นครับรอไป
เดือด
รอซอมบ้าคนเดียวเลยตอนนี้
มันจะเข็น มันจะเข็นไปไม่ได้ไกลกว่านี้หรอก
อืม
ถูกต้อง
หมายถึงพวกเราอ่ะ
<laughs>
อ๋อเงียบกิ๊บเลยหายไปไหนหมดวะ
รอซอมบ้าอยู่ มันต้องรออี
ยังไงเต็มเลย
เอ็ม พี อยู่แถวนี้
มาแล้วข้างบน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 
ทำไมลูซิโอมันบุกมาข้างหลังลูซิโอเล่นผิดเปล่าลูก
ไอ้เหี้ยมันเสือกกันตรงนี้เนี่ย
เอาเอาเอาลายก่อนได้ลายลายหลุดลายหลุด
ยิงยิง
ป้อมกูยิงฟรีอยู่ปะวะป้อมกูอยู่ไหนเนี่ยป้อมกูไม่ยิงฟรี
เอ้า มันจะตายอยู่แล้วนั่นน่ะ ละลายถังแก๊สนะครับผมไม่มีใครโดนนะครับผม
อะไรถังแก๊สที่ไม่มีใครอยู่ในถังแก๊สสักคน
<laughs>
ฝัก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  คอนเทก็ต้องทำนะฮะ
Maximum power! Let the dragon consume you! I'm on fire! Let's get started.
มาเหลืออะไรอีกอันตีมึงอ่ะเหลือเกนจิอ่ะ
คิมิละอุอา
อี เอ็ม พี ไปแล้วเหรอ
อี เอ็ม พี ไปแล้ว อ่ะได้ได้อีกตัวหนึ่งได้ได้ได้ลงไปแล้วดีกว่า
อืมเต็มหัวกูเลย
ทำไมนั่นล่วง
เอาเที่ยนั้นเป็นแล้วนะ
โอ้ยหลับ
ในบ้านสองตัว
ไอ้ซอมมันยิงต่ออยู่ข้างหลังแบบ
ต้อง
มาสิ พุ่งไปไหนพุ่งไปทางนู้น เร็วเร็วมาเร็วมา
เฮ้ยระเบิดไปฆ่ามันเบอร์โนบ้องเออ
รอบที่สองแล้วไอ้เหี้ยน่าสงสาร
ไรฮัทไรฮัทมาไรฮัทมา พุ่งไปนู่นเลยไรฮัท
ไหนพัดอยู่ไหนเอ่ย พุ่งล่วงอีกแล้วเหรอ
โคตรสงสารเกนจิอะรอบที่สองแล้ว
เขาก็แค่เบอร์นัวบรองเอง
<laughs> เราอยู่กันในด่าน
ซอมบ้าอยู่แถวนี้เนอะ
จัมโชว์ดาวนะครับ
เฮ้ย อ่ะแกพุ่งอย่างเงี้ยเหี้ยนี่พุ่งเก่งจริงเอาแล้วโดนด้วยนะ
ข้างหลังเพียบเลยข้างหลังประมาณสองสามตัว
ถูกต้อง
ใช่ใช่
มันไม่เข็ดรถกันเลย
โซโทแดะ เฮ้ยเกนจิตายเกนจิตาย help me please
ให้มีฟรีอย่างนั้นเหรอ
ข้างหลังหลัง เออสะท้อนโดนอ้าวใครตายเพราะใครกันแน่วะน่ะ
ไม่เข็ดรถ
Reaper อยู่ข้างบนหรือเปล่าได้ยินเสียง
อยู่ตรงกูอยู่ข้างหลังกูสักที่หนึ่งไม่รู้
น่าจะมี อี เอ็ม พี สักรอบ ดูทรงแล้ว
วิ่งข้างบนเต็มเลยลูก
นักยืนรอนักยืนรอเลย
ถ้าเราเก็บเมอร์ซี่ได้อุ๊ยไม่ได้คุณ เมอร์ซี่อยู่ข้างบน ริปเปอร์ไม่ยุ่งดิครับเรียบร้อยเรียบเดอะเกมก็เรียบร้อย
ไม่เก๊
Shit กลับเลยถอยเลยลูก
ได้เลย เอาเจ้าไว้ดีกว่า
โอ้ fuck เออฆ่ามันดิ ไปดูเยอะฆ่ามัน ฝนตกอีกรอบหนึ่งนะ
เกนจิตัวนี้ไม่เก่งนี่หว่า
ห้ามฟันผมนะครับคุณเกนจิ thirty second sixty second seconds อู้ すごいเลยเป็นเกมคนใหม่แล้ววะ
ใหม่ดิเพราะกูหลุดไงเกมไม่ได้หลุด อยู่ดี
เกิดอะไรขึ้นกับนาย
อยู่ดีเครื่อง ยู พี เอส แม่งก็แดงคืออะไรวะ
ไม่รู้นะ และฮะจะทุบ และฮะจะทุบ เกมแรง
เกมโดนอะไร
ยังไม่ชนะเหรอจ๊ะ
ยังจ้า
เข้าพอยต์ได้เหรอจ๊ะ
เข้าพอยต์ยังไม่ได้ เก้าวิเก้าวิเก้าวิ
เกือบละ
ตาย
เนี่ยต้อง ดาหน้ามาเพื่อเข้าพอยต์ ต้องผ่านหมอมาเพื่อเข้าพอยต์
ริปเปอร์มาริปเปอร์มาเอาริปเปอร์มาเอาจริง เออ สูงเว้ย ฮ่าฮ่า เป็นชัยชนะที่ไม่ยากเกินกำลังนะครับ
สวัสดีครับซูย่า